นี่ ที่จะ ขึ้นเขา เอาถึงแล้วไป ถึงแล้ว
อาจารย์ขึ้นไปแล้วมาแล้วเหรอคะ
ฮะ
ขึ้นไปมาแล้วเหรอคะ
ยัง
อาจารย์พักนานเหมือนกันค่ะ
ไปเข้านี่แหละเป็นช่องที่อัศจรรย์
อ๋อ
วิ่งภูเขาภูเขาวิ่งมาชนกัน
ค่ะ
แต่ข้างในนู้นจะเป็นที่เก็บสรีระของพระมหากัสสปะเอาไปมาถึงแล้วไป
ค่ะ
เป็น ที่สำคัญ เก็บสรีระของพระมหากัสสปะ ไม่มีใครมาปรุงแต่ง มาทำ อัศจรรย์ ความยิ่งใหญ่ ตามพระไตรปิฎก ว่าไว้ ว่า เขาวิ่งมาชนกัน เก็บสรีระ ของพระมหากัสสปะ ก็มืดหน่อย มืดหน่อยมืดหน่อย โอ้ย โอ้ย สุดยอด สุดยอด ก็มาถึง ยอด เขากรุป้า
नमस्कार। फर्स्ट पूजा, फर्स्ट पूजा। अरे खींचा।
ช่อง ศีระ มหากัสสปะ ช่อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีจ้า โอ้ย
มาแล้ว
อาจารย์มาแบบครึ่งท่อน มาแล้วมาแล้ว
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เป็นที่ สรีระของมหากัสสปะ ที่ สำคัญที่เราได้ บูชาสักการะ
เปลี่ยนสีได้ไหม